สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้ากันนะครับเป็นครั้งแรกเลย นะที่เรา มาฝึกมาปฏิบัติกันนะครับซึ่งวันนี้ ก่อนที่เราจะ เรียนงานเชื่อมไฟฟ้านะครับ อื่นแรกเลยขาดไม่ได้ก็คือเราต้องเรียนเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือ งานเชื่อมไฟฟ้าก่อนว่า มันมีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้ สำคัญที่สุดนะครับก็คือ เราต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์ ได้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย โอเคไหมครับดังนั้นในวันนี้ครูก็จะมาอธิบายแต่ละอย่างให้เข้าใจว่าทำยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับหลักอื่นแรกนะครับโอเคนะครับก็ ไวๆนะครับก็ ถุงมือ อันนี้โอเคนะเคยเห็นนะครับถุงมือ นะเป็นถุงมือหนัง ถุงมือหนังยาว ไว้สำหรับ เชื่อม ถุงมือหนังไว้สำหรับจับยึด นะ จับชิ้นงานนะอันนี้ก็คือเป็นถุงมือหนัง ชื่อเรียกเยอะแยะแต่ให้เรารู้ว่าเป็นถุงมือป้องกัน สะเก็ดไฟป้องกันความร้อนเข้าใจไหมครับอันนี้ก็คือเป็นถุงมือหนังยาวนะครับสำหรับงานเชื่อมโอเคนะครับถุงมือ แปรง นะแปรงขัดทำความสะอาดชิ้นงานนะครับ ค้อนข้อสแลก นะครับค้อนข้อสแลก ครีมจับงานร้อน โอเคนะ ดังนั้น อันนี้ก็คือเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ ช่วย เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ช่วยหมายความว่าไง ชิ้นงานของเราอันนี้คือชิ้นงานของเรานะครับสมมุติว่าเราทำชิ้นงานเสร็จปุ๊บ เราจะหยิบชิ้นงานเนี่ยไปหยิบด้วยมือเปล่าเนี่ยไม่ได้ เราต้องใช้ ต้องใส่อุปกรณ์ตรงนี้ก่อน นะครับนอกเหนือจากที่เรา ใส่ชุดเราแล้วนะครับก็ต้องใส่แบบนี้ แล้วก็หยิบอุปกรณ์ตรงนี้ขึ้นมาอุปกรณ์ช่วยนี่ครับก็คือ ช่วยไงช่วยหยิบช่วยจับแบบนี้นะเขาเลยเรียกว่าอุปกรณ์ช่วย เข้าใจไหมครับเพราะว่าการอาร์คการเชื่อมเนี่ย อุณหภูมิเป็นพันองศา กระแสไฟเป็นหมื่นโวลต์เข้าใจไหมดังนั้นก็ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันแบบนี้ นะครับมาขัดมาเคาะ มาขัด มาเคาะก่อน โอเคไหมครับดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะครับเป็นสิ่งนะครับเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องมี นะต้องมี ไว้สำหรับการฝึกปฏิบัติของเรา ดังนั้นนะครับวันนี้เรารู้อุปกรณ์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องขาดไม่ได้ก็คือ การเรียนรู้อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ หน้ากากเชื่อมตรงนี้ หน้ากากเชื่อมมีอยู่สองแบบ แบบมือจับแบบนี้ใช้มือจับ นะครับและก็อีกอันหนึ่ง นะมาดูใกล้ๆครับแบบออโต้ตรงนี้ ก็คือแบบออโต้ สามารถปรับอัตโนมัติได้ตรงนี้ แสงตัดเองโดยอัตโนมัติเวลาอาร์คปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะตัดระบบเอง อยู่ที่เราตั้งว่าอยู่ในระดับไหน ความเข้มระดับไหนเอง แสงก็จะปรับให้ นะครับอันนี้ก็คือ แบบออโต้ แบบออโต้ ก็มี แบบ สวม ดังนั้นแยกจำแนกเลยนะครับก็คือหน้ากากมีอยู่สองแบบ ก็คือแบบมือจับ หนึ่งแบบมือจับ สองแบบ สวม แบบสวมก็คือมีแบบธรรมดา แบบออโต้ เข้าใจไหมครับดังนั้น เราต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง เราต้องดูว่าคุณสมบัติหรืองานของเราทำอะไร เข้าใจไหมครับหลักแรกเลยนะครับก็คือครูอยากจะให้เราใช้แบบธรรมดาแบบนี้ก่อน นะเกิดความคุ้นชินนะครับเกิดการเรียนรู้ตรงนี้ก่อน นะครับถ้าเป็นการเชื่อมแบบ ใช้ความละเอียดสูงหรือต้องใช้มือสองข้างเนี้ยแน่นอนครับต้อง ต้องใช้แบบนี้ แบบสวมนะครับโอเคนะครับดังนั้น ให้เราใช้แบบนี้ก่อน นะครับ อันนี้มีหลักและวิธีการเปลี่ยนนะครับอันนี้ครูมาสอนให้เราดู วิธีการเปลี่ยนหน้ากากตรงนี้นะครับแบบมือนะครับ เราสามารถดึงดึงออก แล้วก็กระจกมีอยู่สองแบบ ตรงนี้ใสกระทึบ กระจกใส หลักบาท สองบาท กระจกทึบแบบนี้ หลักห้าสิบสี่สิบถ้าไปเป็นบ้านนอกนะครับหลักเกือบร้อย ดังนั้นยืดอายุการใช้งานเขาก็เลยเอากระจกใส แล้วก็กระจกทึบแบบนี้มาซ้อนกันเพื่อยืดอายุการใช้งานโอเคไหมครับกระจกทำจากอะไรครับ กระจกทำจากทรายเกรด เอ ทรายชั้นดีนะครับดังนั้นเขาก็มาหลอม นะแล้วก็ใส่สารเคมีไปเพื่อที่จะไล่เขม่าออกให้หมดก็เป็นกระจกใสแบบนี้ แล้วก็เติมสารเคมีอยากได้เบอร์อะไร แล้วก็เป็นแบบนี้ เข้าใจไหมครับอันนี้กระจกเชื่อมไฟฟ้าก็คือเบอร์เก้า เก้าจุดห้า เบอร์สิบนะใช้ได้นะครับขึ้นอยู่กับ ความแสงของเรานะครับอันนี้ครูครูก็ใส่นะครับ ใส่ก่อน แล้วก็มาทึบทึบนะครับ แล้วก็ตัวล็อกอย่างนี้ ล็อกล็อกไปแบบนี้นะ ล็อกแบบนี้ ก็เป็นอันว่าจบ จบเสร็จสิ้นนะครับพร้อมใช้งาน การเรียนรู้นะครับการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะครับคือการมองของครูนะมอง มองเกิดการเรียนรู้เข้าใจปะ แล้วก็มือเราก็ต้องปฏิบัติมันจะไปพร้อมกันเลยที่ครูสอนแบบนี้ มันจะไปพร้อมๆกัน นะมองอาร์คมองแบบนี้ โอเคไหมครับดังนั้นโอเคจบจบนะ ส่วนออโต้นี้ก็เดี๋ยวว่ากันนะถ้าเราใช้ สองครั้งสามครั้งอะไรถ้าเกิดการเรียนรู้ก็เดี๋ยวครูสอนเป็นพิเศษแล้วก็เอาไปใช้กันแบบใหม่ๆก็เอาเป็นแบบนี้ก่อนโอเคไหมครับจบนะจบนะครับ ดังนั้น อุปกรณ์ นะครับก็คือ ลวดเชื่อมไฟฟ้า อันนี้นะครับ สำคัญเลยข้อหนึ่งเลย การเลือกลวดเชื่อม ให้ถูกต้อง อันนี้เคยมีผลแล้วนะครับรุ่นพี่เรา ลวดเชื่อมแพงไม่ใช่ว่าเชื่อมได้ทุกอย่างไม่ใช่ผิดนะครับ ดังนั้นคำว่าเลือกลวดเชื่อมได้ถูกต้องหมายความว่า โลหะอะไรลวดเชื่อมก็ต้องเป็นชนิดเดียวกัน เข้าใจไหมครับสเตนเลสลวดเชื่อมก็สเตนเลสเหล็กหล่อลวดเชื่อมเหล็กหล่อ ทองเหลืองทองแดง ต้องเป็นชนิดเดียวกันหรือใกล้เคียงคุณสมบัติเหมือนกันใกล้เคียง เข้าใจไหมครับอันนี้ก็คือครูปรับให้แล้วแต่ให้เรารู้ว่า เป็นลวดเชื่อมเหล็กธรรมดาเหล็กเหนียวธรรมดาโอเคไหมครับดังนั้นเลือกลวดเชื่อมถูกต้อง ชิ้นงาน วิธีการเปิดลวดเชื่อมนะครับเราก็ต้องเปิดให้ถูกด้วย ว่าเป็นแบบไหนเปิดโซนไหนหัวหรือท้าย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็เปิดได้ทุกอย่างไม่ได้ นะครับสำคัญเลยนะครับดังนั้นดูโอเพนตรงไหนนะครับเราก็ต้องเปิดให้ถูกเราก็มาแกะ นะแกะลวดลวดเชื่อมตรงนี้ ดังนั้น แกะเวลาแกะ เวลาแกะให้เราแกะแค่ส่วน ส่วนปลาย ไม่ได้แกะทั้งหมดนะครับส่วนแบบนี้นะดู ส่วน ด้านหน้าอย่างเดียวพลาสติกแบบนี้ออกมา อันนี้คือแบบใหม่เลย แบบใหม่เลย เราแกะมาเนี่ยก็จะเจอด้ามปลายลวดเชื่อมแบบนี้ เข้าใจไหมอันนี้คือว่าถูกต้อง ถ้าเจอแบบนี้แสดงว่าผิด ความชื้นมาเข้ามา เข้าใจไหมครับเวลาเราใช้ไม่หมดหรืออะไรเนี่ยนะถ้าเราไปใช้ต่อเนี่ยมันจะเชื่อมยากหรือเชื่อมเชื่อมติดติดดับดับโอเคไหมครับดังนั้นเลือกให้ถูกต้องเปิดให้ถูกต้องนะว่าเป็นแบบไหนยังไง นะครับโอเคนะครับ ต่อมา กระแสไฟ กระแสไฟก็คือดูตรงนี้ นะครับดูตรงนี้ ของชิ้นงาน กระแสไฟ นะครับของเรา สองจุดหก กระแสไฟก็ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายไฟ ขึ้นอยู่กับชิ้นงาน ขึ้นอยู่กับลวดเชื่อมขึ้นอยู่หลายองค์ประกอบดังนั้นครูมาบอกคร่าวๆก่อนที่เขียนไว้ตรงนี้โอเคไหมครับ ดังนั้น เราต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจก่อนว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างมันทำอะไรบ้างแบบไหนบ้างโอเคไหมครับ เดี๋ยวเราไปฝึกไปลองอาร์คลองใช้อุปกรณ์ หน้าเครื่องกันโอเคไหมครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปหน้าเครื่องเลยอ้าวเก็บเอาอุปกรณ์ไปนู่นเลยครับ